สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft กันใช่ไหมครับแขกรับเชิญ
ครับผม แล้วก็
โทษทีนะ
เอาเจอพี่นะครับอ่า
ตอนนี้ครับ
อ่าน้องๆน้องไม่ได้ยินเสียงพวกเราก็ขอโทษนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนครับยังใส่ชุดลูกเสืออยู่เลย เดี๋ยวพอดีว่ามีคนมาฝึกโรงเรียนผมนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ามาแล้วครับอ่าตอนนี้ว่าเมื่อกี้ผมก็ขี้ใช่ไหมครับและเกมเขาก็ออกจากเซิร์ฟผมขี้ยังไม่กล้าเลยครับ อีกคนตีนมากเลยครับ
เดี๋ยวพี่ต่อยเลยนะเดี๋ยวพี่ต่อยเลยนะเฮ้ยแมงมุมมายังไงเนี่ย
อ่า โอเคครับ ตอนนี้ผมขอก็ผม
แมงมุมไม่เกี่ยวแมงมุม
ผมกำลังจะไปฆ่าเขาครับตอนนี้คุณเตรียมพร้อมยังครับ
เฮ้ยยังไม่เตรียมพร้อมครับเพราะว่าตอนนี้ เมืองของเรา อะไรเต็มไปหมดเลยครับ
แต่ก็ปิดมอนสิครับ ปิดมอนสิครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะค่อยจะมา
ปิดมอนสิครับ
ไม่ต้องปิดครับ
ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์มันแหลกนะครับ
อุ๊บนี่
ปิดมอนสิครับ
โกเลมไปตีแล้วครับ
ปิด ปิดมอนสิครับ
ตอนนั้นจัดการโกเลมนะครับ
กดเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วกดตรงนี้ผิดครับ ตรงนี้มัน achievement ครับ กดกากบาทเลยครับกดตรงนี้เลยครับ
และคนสลบคนเล่น
ตอนนี้ขอพักฝึกกันอยู่ครับก็เลยเสียงเบาหน่อย อ่าแล้วก็กดปิดมันเลยครับแล้วมันก็จะหายไปทันทีครับคุณลองไปดู
เดี๋ยวผมเก็บอ้าว
มอนหายหมดเลยครับ
โกเลมยังหายอ่ะ
เป็นไงครับ มอนหายโกเลมก็หายครับตอนนี้เราฆ่ากันแล้วครับ ไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีโกเลมจัดการโกเลมก่อน
ไม่มีครับ
ข้างหลังน่ะ
โจเพื่อนกันในการโกเลมกันครับเฮ้ยธนูเฮ้ยต้องใช้น้ำยานี่น้ำยา
อย่า อู้
นี่แหละนี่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 
ไอ้โกเลมจะมาตีเหรอวะ
ว่า นี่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 ไม่ตีเพื่อนข้าหรอกนี่แน่
อะไรวะ อะไรวะ เอาเราก็สองคนจะมาเดี๋ยวนะครับผมค้างผมบักครับ
อ๋อเหรอครับ
เออบัก
เดินได้ยังครับ หมดยังครับโกเลมอ่ะ
เดินได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
โกเลมหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมวิ่งไปดูก่อนนะครับ
แกงคุณกับฐานพวกคุณเลยครับ หมดแล้วครับหมดแล้วโอ้ยคุณโกงนี่นะ
นี่ไงครับยังมีอยู่
ไหนครับ ไหนไม่เห็นมีเลยครับ
นี่ครับ
นี่คุณมาช่วยผมหน่อยดิผมฆ่ามันตายแล้วเนี่ยไปกับฐานคุณไปเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำลายห้องส้วมผมนอกห้องแอร์เอ้ยอย่าพึ่งครับกลับฐานไปครับ
อ้าวนี่บ้านคุณเหรอครับ
ครับ
ทำไมเอาบ้านนี้ไม่ได้ครับ
กลับบ้านไปครับ
อื
กลับบ้านไปขี้ก่อนครับ
ม อืมเอา แป๊บนึงครับค้างเลยครับ
ขอโทษทีครับ
โอเคค่ะค้าง
คงไม่เป็นไรนะครับ
แต่นี่มันเน็ตผมนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
พูดอย่างนี้เลย
อ้าวคุณเข้าถามได้เลยครับเดี๋ยวผมจะรีบขี้กันแล้วรีบไปต่อสู้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมนอนก่อน รู้สึกว่าบ้านมันมืดๆ
ผมรู้สึกว่าบ้านผมสว่างมากเลยครับมีตู้เย็นด้วย มีห้องส้วมอะไรพร้อมเลยครับ
นอน นอนก่อนคุณ
แล้วผมขี้ก่อนครับอ๋อ
คุณนอนก่อน
เรียบร้อยครับขี้เสร็จแล้วก็ ลาดแล้วครับห้องนอนผมอยู่ไหนเนี่ย ห้องนอนผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อนี่เจอแล้วครับห้องนอน
ประตูด้วยคน
โจ้ เอ้ยดูนะดูครับแขกรับเชิญ แขกรับเชิญชื่ออะไรครับยังไม่ได้ถามเลย
ชื่อเกมครับ
ครับอ่านี่นี่
เลย
อ่านี่เอาละครับอ้าว ทำไมทำไมนี่ผมหายแล้วครับ
อ้าว
ผมขอออกเข้าใหม่
มีน้ำทะลักมาน้ำ
ผมขอออกเข้าใหม่นะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ทะลักมาก็ปล่อยมันครับ เขาเสียงดังกันเลยเราครับ เรามาทำความบอกความคิดเห็นของผู้ รับเชิญกันครับ ช่วยว่ายังไงครับ
ก็ไอ้นี่นะครับ
สนุกครับ
เราสนุกกันแล้วตอนนี้พวกเราจะมาฆ่ากันนะครับเอ๊ะ
แล้วตอนนี้ผมอยู่โรงเรียน
สวัสดีเจนาครับ
เอ้ยเงียบๆนะครับ
เดี๋ยวนะครับผมค้างครับคุณคุณผมค้าง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสียงดังพี่เขาอยู่เดี๋ยวเขาว่าเราบ้า โทษทีครับเมื่อกี้กลัวพี่เขาว่าเราบ้า ก็เกมเนาะแขกรับเชิญชื่อเกมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ครับ
คุณเข้ามาครับ เข้ามาครับ
โอ้โหทำไมผมเห็นน้ำทะลักมาจากห้องคุณ
ใช่ครับผมเผลอไปตีนี่ครับ
โอ้โหน้ำทะลักมาจากห้องคุณ เปิดตู้ครับ
ปุ๊บปุ๊บนี่ครับห้ามใช้ยาครับครั้งนี้
เอาเกมขี้โกงครับ
เขาก็ยังไม่ได้ใช้เลย ห้ามใช้ยา
คุณกินนมก่อนไหมครับ
ผมไม่มีนมครับ
เอานมผู้หญิงมากินสิครับ
เฮ้ยคุณเนี่ยคุณบอกห้ามห้ามพูดคำเรื่องนะ
ไม่เป็นไรครับพูดได้แต่อย่าพูดคำหยาบ
แต่อ้าว
ก็คุณใช้ของโกงครับ เดี๋ยวเอาตู้เย็นก่อนครับ
คุณเอาของด้วยครับผมไม่รู้ปิดหมดยังไง
ก็คุณก็เอานมมากินสิครับ
ผมไม่มีนม
งั้นก็กินน้ำสิครับ
ฉันขอคุณก่อนนะครับ
คุณตีแรง
ใช่ผมตีเลย
คุณถอดชุดเกราะออกก่อน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมจะล้างให้
ล้างเลย
เดี๋ยวผมจะล้างไอ้นี่ให้เร็วๆไม่ใช่ล้างไอ้นี่ครับล้างยา
ล้างตัวเหรอครับ มาเก็บของคุณสิครับ
เก็บแล้วครับผมจะล้างยาถอดชุดเกราะถอดชุดเกราะถอดชุดเกราะออก
อันนี้อันนี้
เร็วๆค่ะ บอกให้เร็วๆสิครับ งั้นผมเริ่มมา
อ้าวเฮ้ย
ก็ไอ้ไม่ต้องตีครับเดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวเราจะล้างยาให้ยามันจะได้หาย
อ้าวเขาไม่รู้
งั้นเอาแบบอื่นเลยครับ
ไม่เอา
อ้าวทำไมล่ะครับ
ก็แมปเออมันเป็นแมปที่มีชีวิต
เอาครับแต่แล้ว
เร็วคุณมาเอาของ
โอเคครับโอเคครับ อ่ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมเอ้านี่มันทางออกหนีตู้เย็นผมอยู่นี่ถ้าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปเอาของ เดี๋ยวคุณถอดชุดเกราะรอผมเลยนะ หรือไม่คุณก็มาลงลาวาเร็วๆครับ คุณมาลงลาวาเร็วๆลงลาวาอีกฐานหนึ่งอะไปเร็วคุณ คุณยา ไปลงลาวาอีกฐานหนึ่งเร็วๆครับ
ผมไม่เชื่อ
เอาก็คุณจะได้ล้างยาออกยามันติดพิษเนี่ย
ยังไงอะครับ
ก็เข้าที่ลาวาเสร็จแล้วก็ทำให้คุณตายไง คุณจะได้หาไอ้นี่เห็นเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันคุ้นคุ้น
โกเลม
เดี๋ยวดิ
รีบไปสิครับ
กูแล้วครับ
เฮือเฮือ
อ๋อไม่ตาย
เกมมียากันไฟนี่หว่าเกมกินแอปเปิลทองอะ
เอา ลงมาดิ
เล่นน้ำกัน
ดูติดไฟปะ
ไม่ติด เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่เขาบอกนะครับว่าพี่เป็นนักดาบแต่พี่ไม่ถนัดธนูครับ
เดี๋ยวพี่ถนัดดาบครับ
แต่พี่ก็พอถนัดอยู่บ้างนะน้อง
ตอนนี้ครับมาเลยครับมาแล้วครับ
บ๊อบ
จู้สู้เอ้ยคุณอย่าขี้โกงดิ คุณใช้ความเร็วอ่ะ คุณไม่ต้องใช้ดาบสิ
ใช้อะไรอื่น
อ้าวแม่ผมมาแล้วครับขอตัดคลิปเพียงเท่านี้ครับ